ฮัลโหล
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาโยนสลามกันเราจะมาดูว่าปฏิกิริยาของมัน
สกุ สลามไม่ใช่สกุชี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลามแข็ง
สลามแข็งที่รวม
เดี๋ยวเนี่ยมาดูนี่มาดูนี่ก่อนสกุชี่
ที่เราทำอันนี้เป็นสลามที่สามสามอันก็คือทำไป ในกระปุกนั้นแล้วก็ของฝนกระปุกหนึ่ง
สองครั้ง
ประมาณนี้
พัง เป็นการเล่นที่สนุกมาก
เข้ากันมาล่างฝา
ไม่ได้ลง อุ๊ยอุ๊ยลื่นลื่น
มีคนแย่งพี่เรา
แฟดดูเบลดูแฟดดิ เหมือนตอนเช้าแหละ เฮ้ยมืดมาก
ใครก่อนนะเข้ากันใช่ไหมไปไปยืนอยู่ตรงนู้นไปยืนไป
เบล ตอนนี้ตอนนี้สี่สิบห้านาที
สิบห้าวิ
<laughs> เขาไม่รับนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่า อุ้ยขึ้นหลังคา <laughs> โยนเฉียงเกินไปเบล เห็นไหม สารภาพ ขึ้นหลังคาซะ ก็เก็บจากบ้านเบลก็ได้ปีนขึ้นไป
นี่มันจะมีได้
ฮะ
เฮ้ย
ตรงนี้เหรอ
มีนะ
เห็นน่ะ มันหนักมากเลยนะ
ทำไมนะ ไม่ถ่าย
หนึ่งนาทีแล้ว
บายบายเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายกันนะ
เบลบอก bye bye ดิ เบลมาตรงนี้ เฮ้ยมืดจังวะ
ไม่รู้ว่าถ่ายอะไรไม่รู้ บ๊ายบาย